8 ก๊าซไฮโดรคาร์บอนชนิดหนึ่ง มีสูตรอย่างง่ายคือ CH2 ที่อุณหภูมิ 25 องศาเซลเซียส ความดัน 293.5 บรรยากาศ มีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้ กรัมต่อมิลลิลิตร จงหาสูตรโมเลกุลของก๊าซไฮโดรคาร์บอนนี้ หาสูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลจำได้ไหมเรื่องหาสูตรโมเลกุล ถ้ารู้สูตรอย่างง่าย สูตรอย่างง่าย C รู้แล้วนี่ CN 2 จะนำไปสู่สูตรโมเลกุลก็คือ CnH2n เท่ากับมวลโมเลกุล นี่เราจะหาสูตรโมเลกุลก็ต่อเมื่อเราหาสูตรโมเลกุลของก๊าซได้ก็ต่อเมื่อเรารู้มวลโมเลกุลของก๊าซนั้น รู้หรือยัง ยังไม่รู้มันให้เราหา หามวลโมเลกุลจากไหนล่ะ ก็จาก PV เท่ากับ nRT ถูกไหม nRT แล้วมวลโมเลกุลซ่อนอยู่ที่ไหน ซ่อนอยู่ในนี้ใช่ไหม โดย N ก็คือโมลนะโมลเท่ากับมวลส่วนมวลโมเลกุล ไปเลยค่ะ PV เท่ากับ M เล็กส่วน M ใหญ่ RT นี่มวลโมเลกุล มาเช็คตอนนี้ หามวลโมเลกุลเลยได้ไหม มีอะไรพร้อมหรือยัง ความดัน ความดัน นี่ไงความดัน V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  คือปริมาตร ไหนไหนไหนปริมาตร ปริมาตรไม่มี R รู้แล้ว T อุณหภูมิ ขาดปริมาตร ขาด V ค่ะ เรายังไม่รู้ V แล้วโจทย์ให้อะไรเรามา ความหนาแน่นค่ะ โจทย์ให้ความหนาแน่น ความหนาแน่น นักเรียนจำสูตรความหนาแน่นได้ไหม D เท่ากับ M ส่วน V M ส่วน V เพราะฉะนั้น ถ้าเราไม่สนใจ V ดูนะ เอาเป็นค่าความหนาแน่น เราจะรวมสูตรอันนี้กับอันนี้เข้าด้วยกัน เพื่อหลีกเลี่ยง V เพราะโจทย์ไม่บอก V ตรงๆมาให้เรา ใช่ไหมจากสูตร D เท่ากับ M ส่วน V ในสูตรนี้ของเรามี M หรือยัง นี่ไง M มี V ยัง นี่ไง V เอา M กับ V มาอยู่กันแบบนี้ ใช่ไหม P เท่ากับนะครูย้าย M ขึ้นไปนะ แล้วจะเอา V ลงมาM แล้วก็ M ใหญ่ แล้วก็ M เล็ก ส่วน V เอา V ลงมานี่สลับกัน แล้วก็ RT ใช่ไหม แล้ว M ส่วน V อันนี้มันก็คือ D ใช่ไหม M ส่วน V ก็คือ D เพราะนั้นก็เป็น PM เท่ากับ dRT นี่เราก็ไม่ต้องง้อ V ละใช่ไหม อยากรู้อะไร เราอยากรู้ M เพราะฉะนั้น M มวลโมเลกุล เพื่อจะหาสูตรโมเลกุลของก๊าซเนี้ยใช่ไหมเท่ากับอะไร d RT ส่วน P นี่ได้แล้วนะคะ เท่ากับแทนค่าเลยแต่ก่อนแทนค่านักเรียนดูหน่วยความหนาแน่น ตรงนี้ความหนาแน่น ความหนาแน่นของก๊าซนี้เท่ากับ 0.505 กรัมต่อมิลลิลิตร กรัมต่อปริมาตร ปริมาตรที่จะแทนค่าในสูตร PV เท่ากับ nRT เนี่ยต้องเป็นหน่วยอะไรคะ ลิตร แต่นี่เป็นมิลลิลิตร จัดการทำให้เป็นลิตรก่อน ทำไง ก็ 1 มิลลิลิตร เอาวันนี้มาแปลความหมาย 0.050 กรัมต่อ 1 มิลลิลิตรเนี่ย อันนี้ไม่เขียนคือ 1เพราะฉะนั้นปริมาตร 1 มิลลิลิตร ก็มีมวลเท่ากับ 0.505 กรัม ถ้า 1 ลิตรล่ะ 1 ลิตรก็คือ 1,000 มิลลิลิตร ถูกไหม1,000 มิลลิลิตร อันนี้ก็คือ 1 ลิตร ก็จะมีมวลเท่ากับ 0.505 ส่วน 1 คูณ 1,000 ครูกลัวพลาดขอ 0.505 คูณหน่วย 10 ร้อยพันปุ๊บนี่ 505 กรัมต่อ 1 ลิตร นี่ได้แล้วมาเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็น 505 คูณ 0.0821 คูณ T อุณหภูมิเท่าไหร่ 25 25 คือ 2 2อะไร 298 ถูกไหม 25 273 โอเคถูก แล้วก็ P ความดันไหนความดันเท่าไหร่ 293.5 เยอะจัง 293.5 เท่ากับมาเครื่องคิดเลขต้องมา 505 คูณ 0.0821 คูณ 298 เท่ากับ 12355.23 หาร 293.5 เพราะฉะนั้นครูจะเปลี่ยนอันนี้เป็น 3 ใช่ไหม แล้วก็หารด้วย 293.5 เท่ากับ ได้แล้ว เท่ากับ 42.09.10 ได้แล้วค่ะ ได้อะไร ได้มวลโมเลกุล นี่ ได้มวลโมเลกุล ครูไม่เอาได้ไหม เอา 42 ก็พอ ได้ละ มวลโมเลกุลของไฮโดรคาร์บอนนี้ จากนั้นไปหาสูตรโมเลกุล จากสูตรโมเลกุล CnH2n เท่ากับมวลโมเลกุล ถูกไหม CnH2n เท่ากับมวลโมเลกุล C คาร์บอนมวลอะตอมเท่าไหร่ 12 มี N ตัวก็ 12N บวกด้วยไฮโดรเจนมี 1 ไฮโดรเจนมวลอะตอม 1 มีกี่ตัว 2N ตัว 1 คูณ 2N ก็คือ 2N แล้วจะวงเล็บทำบ้าอะไรวะ 2N ถูกไหม 1 คูณ 2N ก็ได้ 2N เหมือนเดิม เท่ากับ 42 12 13 14 14N เท่ากับ 42 เพราะฉะนั้น N เดียวเท่ากับ 42 หาร 14 เท่าไหร่ 12 หาร 14 ได้เท่าไหร่ 42 หาร 14 เท่ากับ 3 นี่ เพราะฉะนั้นได้แล้วนะคะ n เท่ากับ 3 เพราะฉะนั้นอะไร สูตรโมเลกุล สูตรโมเลกุลของก๊าซไฮโดรคาร์บอนนี้คือ C n เท่ากับ 3 ใช่ไหม C3 H เท่าไหร่ 3 2 6 C3 H6 ได้แล้วนะคะ